สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มายูสคานะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตนะฮะ รถกระบะเข้ามาใหม่นะครับ ราคาเบาๆนะครับ อ่า ก็คือเจ้าตัว MITSUBISHI TRITON Plus นะครับ สองจุดห้า จี แอล เอส นะครับ สี่ประตูเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเองนะฮะ นี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ อ่า หกเจ็ดพันนะฮะ อ่า เครดิตดีฟรีดาวได้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะ ที่กำลังมองหา นะเจ้าตัว Triton Plus นะฮะเกียร์ออโต้สี่ประตูอยู่นะ เป็นตัวยกสูงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่า แอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของ Triton Plus คันนี้นะฮะ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเจ้าตัว Triton คันนี้น่าสนใจไงนะครับ ราคาประหยัดมากนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะได้เป็นโฉม ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ กระบะก็ยังเป็นกระบะโค้งๆอยู่นะครับ และเป็นไฟหน้านะครับฮาโลเจนนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะฮะ กระจังหน้าสีโครเมียม ตัวเครื่องก็จะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะ สองจุดห้า ลิตรนะครับ เป็นตัว ดี ดี ไอ Common Rail นะครับผม นี่เลยนะครับผม ตัวรถนะครับ สีนะครับ ก็แจ้งแบบตรงนะครับ สีก็ เราทำสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับสภาพมาให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็เก็บงานนะครับ สีทั้งคันเลยนะครับ แต่ตัวรถบอดี้ตัวถังเดิมๆนะครับ ตัวถังเดิมๆนะ การันตีว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะ ตัวนี้เก็บสีมา ทั้งคันเลยนะครับ อาบมาแล้วนะครับ แต่ตัวรถยังบางๆนะครับนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ คันนี้ได้เป็นยาง Bridgestone ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ล้อแม็ก คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบ แปด นะฮะ นี่เลยดิสเบรกคู่หน้านะครับ ช่วงลงช่วงล่างนะฮะ เดิมๆเลย นี่นะฮะ รถไม่มีน้ำท่วมนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะฮะ การันตีได้เลย บันไดข้างจะเป็นบันไดอลูมิเนียมนะฮะ แบบนี้นะครับไฟเดียวตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ นะ แล้วก็ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อย นะครับผมนี่ ตัวรถทรงสวยนะครับ ทรงสวย นะครับ ติดกันรอยนะครับ มาให้เรียบร้อย นะครับ เสาบีก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นี่เลยนะครับ นะมีโลโก้โตพัทติดมาให้นะตัว นี่ตะเข็บเม็ดอาร์เดิมๆนะครับ นะครับทรงคัสซีนะฮะก็ได้เดิมหมดเลยนะครับผม สเกอร์ไฟท้ายนะใสๆนะครับตัวนี้อ่า สวยๆนะครับสไตล์ ไททันนะครับผม ช่วงล่างนะฮะ นี่เลยนะครับ รถไม่มีการแช่น้ำมาแน่นอนนะฮะเดิมๆนะครับผมแล้วก็ติด liner มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ตัวรถนะครับผม นี่ น็อตเดินต่างๆไม่มีขยับนะครับ อ่ะพาไปดูด้านในนะครับ นะตัวนี้ราคานะครับ เปิดขายนะครับราคาหน้าป้ายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะแต่ถ้าลูกค้าที่มาจากคลิปนี้นะครับลดไปเลยอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับนะ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับผมอ่ะมาดูนะครับ ราคาสามหกห้าแต่ว่าถ้าลูกค้ามาจากคลิปนี้นะครับก็ลดไปเลยอีก หนึ่งหมื่น เป็นสามห้าห้านะครับตัวนี้ฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นฟิล์มยี่ห้อ Sun Version Vision นะครับเบาะจะเป็นเบาะผ้านะเบาะผ้าแบบนี้เลย นะครับเป็นเบาะผ้านะมีที่ พักแขนนะครับตัวตะเข็บเบนอาร์เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับตะเข็บเบนอาร์เดิมๆนะลูกค้า รถไม่มีการตัดต่อไม่มีการ หมกเม็ดแน่นอนนะครับนะ แจ้งตรงๆเลยนะครับผม นี่น็อตต่างๆเดิมๆนะครับนะมี welcome light ด้วย นะตัวซีลต่างๆเดิมๆนะครับ เพดานจะเป็นสี เทานะครับพวงมาลัยก็จะเป็นสามก้านแบบนี้ นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมเกียร์ออโต้ นะครับเกียร์ออโต้มาให้แจรีโมท แจรีโมทแบบนี้เลยนะครับ แผงประตูจะมี welcome light หมดเลยกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ นะในส่วนตัวกระจกด้านข้างนะครับปรับไฟฟ้าพับ manual นะ น็อตตรงนี้เดิมๆนะครับพวงมาลัยแบบนี้ ไมล์นะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ห้าร้อยห้าสิบกิโลนะครับ เครื่องเสียงก็ถ้าเป็นของมิตซูนะตัวนี้ก็จะเป็นตู้ตัวเครื่องเสียงเดิมเลย นะออพายนะครับนี่เลยนะครับตัวจอนะครับ จอมีมาให้นะครับผมตรงนี้นะครับผม อ่าตัวนี้จะเป็น นะครับ อ๋อรถปีรถปีสองพันสิบเอ็ดนะครับจดสิบ รถปีสองพันสิบจุดสิบเอ็ดนะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบหนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้านะครับ เป็นรถลำดับที่สามนะครับตามนี้เลยนะครับ นะเดิมๆดีเซลนะขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้านะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่เลยพาไปดูห้องเครื่องกันนะสามแสน หกหมื่นห้าพันบาทนะฮะสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับส่วนลดอีกหมื่นหนึ่งเป็นสามห้าห้านะครับ นี่นะครับแล้วก็น็อตนะครับเดิมๆนี่นะครับเบรก เอ บี เอส แล้วนะครับเบรก เอ บี เอส แล้ว ห้องเครื่องเดิมๆเลย นะปีมีโทโบด้วย นะครับนี่นะครับผม เม็ดอาร์ตต่างๆสวยๆนะเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะฮะสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ นะสำหรับเจ้าตัว MITSUBISHI TRITON Plus สองจุดห้า จี แอล เอส Double Cab เกียร์ Auto ปี สองพันสิบจุดสิบเอ็ด นะฮะคันนี้น่าสนใจมากนะครับราคาหน้าป้ายเราเปิดที่สามหกห้านะครับแต่สำหรับลูกค้าที่ดูมาจากคลิปนี้นะครับรับส่วนลดไปเลยนะครับอีก หนึ่งหมื่น บาทเป็น สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับก่อนจากกันรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีผมไมค์คาก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ